เพื่อนกำลังได้อยู่ อ่ะ แค่เนี้ยต้องใหญ่ขึ้นกว่านี้อีก ทำได้ไงวะนั่นน่ะ กูก็บอกไปแล้วนี่นะภาคแรกอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันใหญ่ไม่พออะเดี๋ยวไปเอา skeleton มาก่อน เนี่ยได้ skeleton มาแล้ว แล้วก็ปลูกแม่งเลย แล้วก็นี่ได้โต๊ะ craft ใหญ่มาแล้ว แล้วก็ได้ pickaxe ใหญ่มาแล้ว ทำได้ไงก่อนวะ มันอยู่ในโหมดครีเอทีฟเนี่ย ก็กูก็ทำได้แหละ ก็เพราะว่ากูปรับเป็นโลกแปลกอะ What the fuck มันขุดน้ำได้ยังไงวะนั่นน่ะ กูขุดได้อะแหละ เนี่ย เอาน้ำไปยิงใส่ Enderman Enderman ไหนวะ Enderman นู่นไง Enderman น้ำมาเลยจ้า โอ้ย Oh my god มึงทำได้ไงวะนั่นน่ะ ก็ creeper Creeper ไปกลัว ไประเบิดใส่ชาวบ้านหนู เอ๊ะตายไปซะ เฮ้ยผู้บังคับผู้บังคับ เออไม่กลัวเว้ยมึงมาดิ นี่นี่นี่ <laughs> เป็นไงล่ะ ได้เหล็กมาแล้ว เหล็กแม่งไหนวะไอ้สัตว์ ก็เหล็กเหี้ยนี่ไง Oh my god pickaxe โอ้ <laughs> pickaxe มันหน้าตาอย่างนั้นเหรอวะ ใช่อะดิ แล้วมึงเคยทำแบบ แล้วมึงเคยเล่นไหมครับวะ เล่นดิ ขุด เนี่ย เจอประตูแล้ว มึงโดดมาเลย เร็ว โอ้ มันต้องหล่นในใต้โลกแน่กูเอ๊ะโอ้เพื่อนมึงวางท็อตไว้แล้วเหรอ ใช่ เนี่ย กูเจอเพชรพอดีเลยทำได้ไงวะนั่นน่ะ โอ้ pickaxe กลายเป็น pickaxe กลายเป็นเพื่อนกู เอ้า เพื่อนมันไปนู่นแล้ว กูตามไปเร็ว ตามมาเร็วไอ้ควายเอ้ย กูไม่ใช่ควายเว้ย เอออย่าลงนะอย่าลงทำไงดีวะเฮีย เออกูว่ากูต้องใช้ขุดลาวาแล้วมั้ง What ได้ไง เชี่ยมันทำได้ไงวะนั่นน่ะทุกคน Oh my god โอเคเป็ดอย่าหนีไปไหนอีกอะอย่าหนีไปไหนนะ เนี่ย ได้เป็นมาแล้ว เย้ในที่สุดนะระเบิดด้วยอ้าไม่นะเพื่อน นี่บอกแล้วนะว่ากูต้องทำเองหมดเลยอะเออเชี่ยเพื่อนนอนอยู่บนแกะ เออเผื่อมาแล้วเพื่อน มาเร็ว ตามมา เนี่ยกูได้ลาวามาแล้วก็วางน้ำลงไป ได้แล้ว obsidian ทำได้ไงก่อนทำได้นั่นแหละ ได้ประตู Nether แล้ว ชิบหายแล้วกู เข้ามาดิ เข้ามาดิว เออ เข้าก็เข้าวะ ก็เข้าก็เข้าวะ เออ แก๊ส เออ ชิบหายแล้วพวกมึง เนี่ย มึงนึกว่าเก่งนักเหรอ พวกสี่ไปเลย
โอ้ ทำได้ไงวะนั่นน่ะ
เออ กูกลายเป็นดรีมไปละ เนี่ย ได้กู spawner มาแล้ว แล้วก็ฟาร์มแท่ง blaze ไปดิ กูกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วเพื่อน ได้แท่ง blaze มาแล้ว เออ ตามกูมาเร็วเร็วเร็ว ตามกูมา เร็ว
โอเค เดี๋ยวกูก็ตามไปหลังจากที่มึงวาร์ปเข้าไปในโลกจริงแล้วอะ โอเค ก็อย่าให้เกิดในที่แปลกๆอีกละ
แปลกจริงว่ะ
โอ้ ชิบหายแล้วไง
กลับเข้าไปเร็ว นี่ เอาแก๊สมาเลย เตียวตัว golem เอ๊ะ เป็นไงล่ะแก เออ เป็นไงล่ะแก๊ส เป็นไงล่ะ รู้สมน้ำหน้า เนี่ย ปลูกให้มันใหญ่ก่อน
ปลูกได้ไงวะนั่นน่ะ เออ กูนั่งด้วยดิวะ
เข้ามานั่งดิ
โอเค ว้าว โอ้ ชิบหายแล้ว นี่เกือบถึงทะเลทรายแล้วเว้ย โอ้ ตอนนี้กูอยู่ในป่าว่ะ มึงเข้ามาใน biome snowy ได้ยังไงวะ
ก็กูขับรถเนี่ย มันโคตรเร็วเลยนะเว้ย เนี่ย อยู่ใน biome ทะเลทรายไม่ถึงกี่นาทีละ
โอ้ ชิบ มันพังแล้วอ่ะ
ลุกดิ เออ กระบองเพชร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ฟาร์มกระบองเพชรก่อน ปึ๊บ
What? มึงรู้ได้ไงอะว่ามันอยู่นี่
เออ โล โดดลงมาเลย
โอ้ เยี่ยม
เอามาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว กูว่าเกือบถึงมังกรแล้วว่ะ เออ ซอมบี้ เออ มันขวางทางเราอะ
ทำยังไงดีวะ
ก็ใช้วิธีเก่า
ดิ <laughs> ได้แล้ว ทำดีมากเลยเพื่อน โอเค เดี๋ยวกูวางมึงกลับ นี่
<laughs> ก็เนี่ย ใช้วิธีเก่า โอเค เกมมันใกล้จบแล้วเพื่อน เดี๋ยว ปึ๊บ
ทำได้ไงก่อน
มันทำได้นั่นแหละ โดดลงมาเลย เกมมันใกล้จบแล้ว
โอเค
ถึงมังกรแล้ว โอเค เจ้ามังกร ถึงเวลาที่มันจะมา โอเค กูจะใช้ pickaxe ดิ ในการข้ามก่อน เออ
<laughs> ทำได้ไงวะนั่นน่ะ
Enderman มึงมองอะไรวะ โอเค มัน เออ มันลอยอ่ะ มันลอยอ่ะ
ทำไงวะเนี่ย ทำไงดีวะ
เออ โอเค ตามมาเป็นดรีม โอเค เก็บ Enderman ก่อน เก็บ Enderman ก่อน แล้วก็ต่อบล็อก obsidian ไป แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ แค่เนี้ยเราก็จะสามารถออกไปได้แล้ว
ทำได้ไงวะนั่นน่ะ
แต่น่า กูบอกแล้วใน part แรกอะ
อย่าลืมกด subscribe ด้วย
เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปรับชมตอนต่อไป